ร่างหนึ่งของตัวหนึ่งไปติดกับร่างสองของอีกตัวหนึ่งสายพันธุ์ของพวกมันเลยเหมือนจะมีความเกี่ยวข้องกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมมีโปเกมอนทั้งหมดสี่ตัวจากสองสายพันธุ์มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะนั่นก็คือเป็นเจ้าสายพันธุ์โปเกมอนปลาที่วิวัฒนาการกลายเป็นปลาหมึกและอีกตัวหนึ่งก็เป็นปลากระเบนที่วิวัฒนาการเป็นกระเบนครับซึ่งเอาง่ายๆนะมันมีโปเกมอนตัวหนึ่งที่ถ้าใครเคยเล่น Gen สองมาน่าจะมีภาพจำครับนั่นก็คือเจ้าแมนไทน์นะครับแมนไทน์เนี่ยจะเป็นโปเกมอนปลากระเบนครับผมแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆแล้วส่วนปีกของมันเนี่ยเหมือนจะมีเจ้าเทปโปโอที่เกาะติดอยู่นั่นเองครับอ่าซึ่งที่จริงต้องบอกว่ามันเกาะติดกันด้วยชีพพิสัยนะครับไม่ได้แบบมีสายพันธุ์อะไรที่เกี่ยวข้องกันคือเจ้าเทปโปเนี่ยมันรอกินของเหลือจากแมนไทน์มันก็เลยเกาะติดกับแมนไทน์ไปโดยที่แมนไทน์ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เรียกว่าอาศัยอยู่ในทะเลร่วมกันในภูมิภาคโจโตะนะแล้วก็ขอพึ่งพากันในมุมนี้หน่อยนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ลองมาดูกันนะว่าร่างวิวัฒนาการของพวกมันหรือข้อมูลของพวกมันทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมีอะไรให้เราได้พูดคุยกันบ้างครับก่อนอื่นผมขอพูดถึงเจ้าปลากระเบนก่อนกันละกันตัวแรกเลยนะครับคือเจ้าทาแมนท่าครับผมทาแมนท่าเป็นโปเกมอนว่าวธาตุน้ำและธาตุบินครับผมโอ้โหโปเกมอนว่าวนะครับคือที่จริงเนี่ยรูปร่างของมันจะมีลักษณะคล้ายกับปลากระเบนนะครับเป็นรูปปลากระเบนว่างั้นเถอะนะคือตัวจริงๆเนี่ยเขาจะอธิบายว่าเป็นตัวกลมๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นส่วนงอกออกมาเหมือนกับปลากระเบนอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเจ้าทาแมนท่านะครับมันเป็นโปเกมอนที่ชอบว่ายน้ำมากๆเลยอารมณ์ประมาณว่าอยู่กับที่ไม่ค่อยได้เวลาที่อยู่ในน้ำก็จะชอบว่ายไปนู่นว่ายไปนี่อะไรแบบนี้ซึ่งตัวของมันนี้นะครับก็เป็นโปเกมอนที่ไม่ได้ต่อสู้เก่งกาจอะไรมากมายเนาะแต่ว่าเวลาที่มีภัยอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยทาแมนท่ามันจะเรียกโปเกมอนที่เป็นเพื่อนกันมาเพื่อปกป้องซึ่งกันและกันเองครับผมเวลาที่มีศัตรูอะไรแบบนี้แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมันไม่ใช่โปเกมอนที่ชอบว่ายน้ำไปนู่นว่ายน้ำไปนี่อะไรมากมายด้วยกันสักเท่าไหร่นะครับชอบว่ายเดี่ยวว่างั้นเถอะเพราะว่าการว่ายน้ำของเจ้าทาแมนท่าเนี่ยมันชอบออกท่วงท่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้พื้นที่ในการว่ายน้ำนิดนึงนั่นเองครับแต่อย่างที่บอกนะว่าเรื่องการช่วยเหลือเวลาที่พวกพ้องลำบากหรืออยู่ในอันตรายพวกนี้มันก็ไม่เคยละทิ้งซึ่งกันและกันเลยครับนอกจากสายพันธุ์ทาแมนท่าด้วยกันเองแล้วนะครับผมมันยังมีโปเกมอนอีกหนึ่งตัวที่นับว่าเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันได้นั่นก็คือเจ้าเทปโปโอนั่นเองครับที่จริงเทปโปโอเนี่ยก็สนิทกับเจ้าทาแมนท่ามาตั้งแต่ก่อนวิวัฒนาการแล้วนะครับแต่มันแค่สนิทกันในเชิงที่ว่าอาศัยอยู่ใกล้ๆกันได้เจอกันได้ทักทายกันได้แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นเกาะอะไรกับทาแมนท่าได้เนื่องจากขนาดตัวของมันก็คงยังไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับและเรื่องของการว่ายน้ำของเจ้าทาแมนท่าตัวนี้นะครับก็มีระบุไว้ด้วยว่าตัวของมันเนี่ยจะว่ายน้ำได้ด้วยความเร็วสุดๆของมันก็จะเป็นน้ำที่แบบว่ามีความอบอุ่นนิดหน่อยแต่ถ้าเป็นพื้นที่ทะเลที่มีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำหรือก็คือมีความหนาวเย็นอย่างนี้นะครับทาแมนท่าก็จะว่ายน้ำได้ไม่ค่อยสนุกสนานนะแล้วก็ความเร็วในการว่ายน้ำยังตกลงไปด้วยนั่นเองครับคราวนี้ให้ดู status ของเจ้าทาแมนท่านะครับผม status ของทาแมนท่าก็จะเป็นโปเกมอนที่เด่นในเรื่องของค่าพลังป้องกันพิเศษเยอะมากๆคือเด่นทะลุเกินร้อยมานะครับแล้ว status รองของมันเนี่ยอยู่ที่ค่า Special Attack ซึ่งมีค่าแค่ครึ่งเดียวเองครับ Special Attack หกสิบ แล้วก็ Special Defense หนึ่ง ร้อยยี่สิบ นั่นเองเนาะอ่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงในแง่ของการต่อสู้ก็ใช้ Special Attack แหละเพราะค่า Attack น้อยเหลือเกินนะทีนี้นะครับการที่จะวิวัฒนาการของเจ้าทาแมนทาอันนี้ละน่าสนุกนะครับคือถ้าจะให้ทาแมนทามีการวิวัฒนาการกลายเป็นร่างต่อไปของมันนั่นก็คือเจ้าแมนไทนะเราจะต้องมีเจ้าเทปโปโออยู่ในปาร์ตี้ของเราด้วยครับผมเออก็คือถือไว้สองตัวนะครับแล้วเอาทาแมนทาไป level up ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแมนไทได้นั่นเองครับผมทีนี้มาดูเจ้าแมนไทกันครับแมนไทก็เป็นโปเกมอนว่าวธาตุน้ำและธาตุบินนั่นเองครับผมซึ่งตัวของมันนี้นะครับก็จะเหมือนกับเป็นทาแมนทาที่มีการยืดส่วนต่างๆของร่างกายออกมาเต็มที่แล้วนะครับมีส่วนหนวดสองอันอยู่บนหัวเนาะแล้วก็มีหางยื่นออกไปส่วนปีกของมันเนี่ยแหละชัดเจนมากนะครับว่าเจ้าตัวแมนไทมันจะมีความสามารถในการว่ายน้ำที่ดีกว่าของทาแมนทาเยอะมากเลยครับโดยเจ้าแมนไทนี้ก็จะอาศัยอยู่ในท้องทะเลเป็นหลักนั่นเองนะเวลาที่มันอยู่ในท้องทะเลปุ๊บมันก็จะว่ายน้ำไปนู่นว่ายน้ำไปนี่แล้วบางครั้งเนี่ยมันก็จะมีการว่ายน้ำด้วยการอ้าปากกว้างครับเวลามันอ้าปากกว้างปุ๊บมันก็เหมือนกับจะได้กินอาหารที่มันว่ายผ่านไปอะไรพวกนี้ตามสบายเลยนั่นเองเนาะแล้วความเร็วในการว่ายน้ำของมันนะครับมันเป็นโปเกมอนที่เหมือนว่ายน้ำด้วยแรงของโมเมนตัมครับผมหมายความว่ายิ่งมันว่ายเร็วเร็วเร็วเท่าไหร่ปุ๊บมันก็จะยิ่งเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองครับและเมื่อถึงความเร็วจุดหนึ่งนะครับเจ้าแมนไทมันก็ชอบที่จะโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำแล้วก็กระโดดนั่นเองครับผมซึ่งการกระโดดจากผิวน้ำนะว่ากันว่าสามารถทำให้มันเหินบนอากาศเนี่ยได้เป็นระยะทางหนึ่งร้อยเมตรเลยครับซึ่งโปเกมอนตัวนี้แม้ว่ามันจะอาศัยอยู่ในทะเลนะครับแต่ผิวหนังของมันจะมีความหยาบแล้วก็แห้งน้ำเร็วมากๆเลยนั่นเองครับหมายความว่าถ้ามันขึ้นบกแป๊บเดียวอย่างเงี้ยผิวของมันก็อาจจะแห้งแล้วนะครับซึ่งผิวแห้งเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นอะไรกับร่างกายของมันสักเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าไม่มีแดดแรงนะครับถ้ามีแดดแรงปุ๊บเนี่ยผิวของเจ้าแมนไทก็อาจจะมีความแสบๆอะไรพวกนี้บ้างนะครับผมและทีนี้ตัวของแมนไทนะครับเวลาที่มันว่ายน้ำอยู่ในทะเลปุ๊บเนี่ยมันจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งสามารถมาเกาะติดกับปีกของมันได้ครับซึ่งโปเกมอนตัวนั้นก็คือเจ้าเทปโปโอนั่นเองนะซึ่งในโปรไฟล์ของแมนไทเขาอธิบายไว้แค่มุมนี้ครับผมก็คือเกาะติดเฉยๆอะไรพวกนี้และแมนไทก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญครับอารมณ์ประมาณว่าเหมือนพาว่ายน้ำด้วยกันแล้วเวลาที่เหินและเวลาที่เทปโปโอมันติดปีกเวลาเหินหาวไปด้วยอย่างเงี้ยเออก็เหมือนกับได้พาโปเกมอนตัวหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับร่างแรกของตัวเองอย่างนี้มาเหินหาวบนอากาศอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แมนไทมันก็คงยินดีที่จะทำนะและทีนี้เจ้าแมนไทนะครับในภูมิภาคอาโรล่ามันจะถูกบันทึกลงทะเบียนว่าเป็น Riding Pokemon ในเชิงที่เอาไปขี่บนทะเลได้ครับคือเวลาขี่บนทะเลอย่างนี้แมนไทมันก็จะพาแบบโปเกมอนเทรนเนอร์เงี้ยไปว่ายน้ำได้สบายเลยนะซึ่งบางครั้งว่ายน้ำไปปล่อยเทรนเนอร์ลงไปว่ายน้ำในทะเลแล้วถ้าเทรนเนอร์เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปุ๊บแมนไทก็สามารถที่จะช่วยได้ทันท่วงทีอะไรแบบนั้นเลยครับนอกจากนั้นแล้วการถูกบันทึกเป็น Riding Pokemon ในภูมิภาคอาโรล่าก็ทำให้แมนไทบางครั้งถูกเอาไปเล่นในเชิงของการเป็นกระดานโต้คลื่นครับผมหมายความว่าพื้นที่แต่ละเกาะของอาโรล่าอย่างนี้ ก็อาจจะมีการจัดแข่งโต้คลื่นด้วยการใช้เจ้าแมนไทตัวนี้นี่เองครับคราวนี้จะมาดู status ของเจ้าแมนไทกันนะครับแมนไทก็ยังเป็นโปเกมอนที่มีพลังป้องกันพิเศษสูงมากๆอยู่เนาะแล้วก็พลังโจมตีที่มันสามารถใช้การได้ก็ยังคงเป็น Special Attack อยู่นั่นเองครับซึ่ง status แบบนี้จุดเด่นของมันก็คือว่าเอาไว้ป้องกันพวก Special Attack ในแนวของพวกท่าสายฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันแพ้สายฟ้าคูณสี่นะถ้าเกิดว่าเจอพวก Thunderbolt อย่างเงี้ยอาจจะรอดแต่ถ้าเจอ Thunder Punch ก็อาจจะร่วงนั่นเองครับเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่ออกมาในแนวถึกได้ขนาดนี้เชียวหรือสายพันธุ์ปลากระเบนผ่านไปนะครับต่อไปจะเป็นสายพันธุ์ปลาธรรมดาแล้วก็ปลาหมึกนะครับไม่รู้ไอเทปโปโอไก่ออกตันเนี่ยมันเป็นโปเกมอนร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันได้ยังไงนะอ่ะมาดูตัวแรกกันก่อนเลยครับตัวนี้มีชื่อว่าเทปโปโอนะครับผมเทปโปโอเป็นโปเกมอนพ่นน้ำธาตุน้ำครับผมลักษณะของมันก็จะเป็นปลานะครับแล้วก็จะมีครีบติดอยู่ส่วนต่างๆของร่างกายมันซึ่งครีบด้านหลังถ้าทุกคนเห็นนะครับไอ้ส่วนแหลมๆนั่นนะครับเอาไว้เกาะติดกับตัวแมนไทนะคือแมนไทเนี่ยเวลามันว่ายน้ำไปปุ๊บแล้วทีนี้เทปโปโอสังเกตว่าเฮ้ยแมนไทว่ายน้ำมามันก็จะเอาส่วนตรงนั้นแหละครับไปเสียบชึกกับปีกของแมนไทครับผมซึ่งตอนแมนไทผมไม่ได้พูดนะแต่ว่าพูดใน part ของเทปโปโอกันแล้วกันว่าการที่มันเกาะติดไปกับแมนไทอย่างเงี้ยเหมือนกับว่ามันได้สัมผัสลิ้มรสความรวดเร็วในการว่ายน้ำหรือความเร็วในการที่จะเหินกลางอากาศอะไรแบบนี้ของแมนไทได้นะครับส่วนอีกอันนึงที่เสริมให้ก็คือเรื่องของการกินอาหารครับการกินอาหารของเจ้าเทปโปโอนะครับปกติแล้วมันก็กินตามในน้ำปกตินะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเกาะติดไปกับแมนไทแล้วแมนไทบางทีมันว่ายน้ำไปข้างหน้าไปข้างหน้าเรื่อยๆแบบนี้ปุ๊บแล้วอยู่ๆมันกินอาหารกินอาหารกินอาหารเสร็จปั๊บมีอาหารที่หลุดออกจากปากของเจ้าแมนไทอย่างนี้ก็อาจจะลอยเข้าไปในปากของเจ้าเทปโปโอครับอ่าก็เป็นการกินของเหลือจากเพื่อนที่มันเกาะติดไปก็ประมาณนั้นเลยนะซึ่งตัวของเทปโปโอนะครับความน่ากลัวของมันคืออะไรรู้ไหมความน่ากลัวของมันอยู่ที่ปากนะครับเห็นว่าเป็นโปเกมอนปลาตัวน้อยๆอย่างนี้อย่าได้ประมาทตัวของมันเชียวนะคือมันเป็นโปเกมอนที่สามารถใช้ปากยิงพลังงานออกมาได้ทั้งหมดสามรูปแบบนะครับแบบที่หนึ่งเลยนะครับคือเวลาที่มันว่ายน้ำปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะยิงเป็นแรงดันน้ำโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับซึ่งปกติแล้วตัวของเทปโปโอบางครั้งก็จะอาศัยอยู่ใต้น้ำบ้างอะไรบ้างใช่ไหมบางทีเนี่ยมันเจอโปเกมอนอยู่ใต้น้ำลึกที่มีความแข็งแกร่งมันสามารถใช้ไอ้ปืนอัดอากาศใต้น้ำอย่างเงี้ยยิงไปโป๊ะโปเกมอนปลาหรือโปเกมอนใต้น้ำอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสถูกขับไล่แล้วก็ได้รับความเสียหายจากการโจมตีนี้ของเทปโปโอได้นั่นเองครับส่วนต่อมานะครับก็คือเวลาที่มันขึ้นมาอยู่บนบกหรือก็คืออยู่เหนือผิวน้ำแล้วอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถที่จะยิงน้ำออกจากปากมันโดยมีความรุนแรงสูงมากนะครับซึ่งจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งครับผมที่ว่ากันว่าเป็นเหยื่อชั้นดีของเทปโปโอเลยนั่นก็คือเจ้ามุโนมุจินั่นเองครับมุโนมุจินะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้นะเออแต่ว่าเขาบอกว่าเทปโปโอเนี่ยเป็นโปเกมอนที่บางครั้งเทรนเนอร์ก็เอามาใช้สอยพวกมุโนมุจิที่อยู่บนต้นไม้แหละครับโอ้โหบาปกรรมนะครับเออก็คือเทปโปโอมันยิงแรงแล้วมันก็ยิงแม่นด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการยิงน้ำเวลาที่มันอยู่เหนือผิวน้ำหรืออยู่บนบกมันก็สามารถทำได้ดีมากๆครับส่วนการยิงพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งน่าสนใจนะครับนั่นก็คือการยิงลำแสงครับผม การยิงลำแสงของเจ้าเทปโปโอนะครับคือสามารถยิงลำแสงในลักษณะเป็นออโรราหรือยิงลำแสงที่เป็นออกเชิงเยือกแข็งได้นะครับซึ่งก็เป็นการโจมตีในธาตุน้ำแข็งเนาะก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบการโจมตีหนึ่งที่สามารถใช้เล่นงานโปเกมอนอย่างพวกแบบธาตุพืชใช่ไหมคือธาตุน้ำมันแพ้ธาตุพืชแต่ว่าโปเกมอนธาตุน้ำแบบนี้ก็สามารถใช้ธาตุน้ำแข็งที่ได้เปรียบธาตุพืชได้อีกทีนึงนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีความอันตรายเบอร์นี้เลยนะครับผมและทีนี้สรุปให้ว่าเวลาที่มันอยู่บนบกเนี่ยมันยิงพลังงานน้ำกับพลังน้ำแข็งได้แล้วระยะการยิงมันสามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรเลยครับโดยฉายาของเจ้าเทปโปโอนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับฉายาของมันก็มีชื่อว่านักแม่นปืนแห่งท้องทะเลครับผมคืออารมณ์ประมาณว่าโผล่มาผิวน้ำจะยิงนู่นยิงนี่อะไรพวกนี้ก็แม่นหรือจะไปยิงใต้น้ำอะไรพวกนี้ก็แม่นเหมือนกันนะครับผมไม่น่าเชื่อว่าโปเกมอนปลาแบบนี้ก็จะมีความสามารถในการยิงนู่นยิงนี่ได้ชัดเจนขนาดนี้นะทีนี้จะพามาดู status ของเทปโปโอนะครับเทปโปโอก็จะเป็นโปเกมอนที่มีค่าพลังสองเลขเท่านั้นนะครับสามสิบห้ากับหกสิบห้าและเท่ากันด้วยนะครับผม Attack Special Attack แล้วก็ Speed อยู่ที่หกสิบห้าเนาะส่วนค่าพลังป้องกันที่เป็นแบบว่าเอาไว้เอาชีวิตรอดแบบนี้อยู่แค่สามสิบห้าเท่านั้นเองครับก็คงไม่ต้องสงสัยนะครับกับการที่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วน่าจะเน้นโจมตีมากกว่าตั้งรับนั่นเองครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวเทปโปโอจะมีการวิวัฒนาการร่างของมันต้องใช้เลเวลยี่สิบห้าครับซึ่งพอมีเลเวลยี่สิบห้าเสร็จปุ๊บมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นออกตันครับผมซึ่งต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับไม่มีความเป็นเทปโปโอเลยนะเออแต่ว่าก็เป็นร่างวิวัฒนาการซึ่งกันและกันที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับคือแบบปรากฏการณ์แบบเนี้ยที่ว่าร่างก่อนหน้านี้เป็นแบบนี้แล้วพอกลายเป็นไอ้ตัวนี้ปุ๊บเป็นแบบนี้เลยอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่ปรากฏการณ์นี้มักจะได้เห็นในดิจิมอนเป็นหลักนะครับเออแต่ว่าโปเกมอนบางทีก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งออกตันเป็นโปเกมอนพ่นน้ำธาตุน้ำนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับก็จะมีลักษณะเป็นปลาหมึกเลยนะครับสีแดงๆแล้วก็จะมีหนวดที่เอาไว้เล่นงานศัตรูได้ครับซึ่งหัวของมันนะครับต้องบอกเลยว่ามีความน่ากลัวคือแข็งมากๆนะครับบางครั้งเนี่ยมันว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาแล้วก็ใช้แรงพุ่งใต้น้ำในการพุ่งเข้าชนโปเกมอนตัวอื่นได้พอโปเกมอนตัวอื่นถูกหัวมันโขกเสร็จปุ๊บโปเกมอนตัวนั้นถ้าเป็นเหยื่อของเจ้าออกตันมันก็สามารถใช้หนวดของมันนี้ในการรัดเพื่อเล่นงานต่อได้นะครับแล้วต้องบอกว่าเจ้าออกตันเป็นโปเกมอนที่มีความซาดิสประมาณนึงเลยนะคือเวลาที่มันจะเล่นงานโปเกมอนที่อยู่ใต้น้ำนะครับบางครั้งเนี่ยมันเอาหนวดไปรัดใช่ไหมครับพอรัดขยับตัวไม่ได้เสร็จปุ๊บมันชอบเอาโปเกมอนตัวนั้นน่ะฟาดไปฟาดมาฟาดไปฟาดมาครับผมคือแบบเอาให้โปเกมอนตัวนั้นถึงกับขยับไม่ได้อะไรแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยกินในฐานะเหยื่อนั่นเองครับและเจ้าออกตันโปเกมอนที่รูปร่างหน้าตาเหมือนปลาหมึกตัวนี้นะครับมันมีพฤติกรรมอันหนึ่งที่ผมใช้คำว่าฮะอะไรกันนี่นะครับนั่นก็คือการที่ว่าบางทีเนี่ยพื้นที่ใต้ทะเลนะครับมันก็จะมีพวกโพรงพวกรูอะไรต่างๆที่โปเกมอนใต้น้ำบางตัวเนี่ยเขาสร้างเป็นรังของเขาไว้ครับเจ้าออกตันเนี่ยบางทีนะมันว่ายไปที่รูหรือโพรงของโปเกมอนตัวนั้น ซึ่งไม่ได้บุกเข้าไปนะครับ คือว่ายเข้าไปแล้วทีนี้เนี่ยในโพรงรูแห่งนี้ยังมีพื้นที่ว่างอยู่งั้นฉันขอสร้างอาณาเขตของฉันไว้นอนด้วยกันละกันอะไรแบบเนี้ยคือชอบไปนอนบ้านชาวบ้านว่างั้นเถอะนะแล้วโปเกมอนบางตัวก็รู้สึกใสๆซื่อๆนะครับเห็นเจ้าออกตันปุ๊บเอ่ออย่าไปมีเรื่องกับเขาดีกว่าถ้าเขาจะมานอนโพรงของเราก็ให้เขานอนไปอะไรแบบนั้นนะครับเออเป็นพฤติกรรมที่ผมขอใช้คำว่าหน้าด้านบวกน่ารักอะนะครับผมทีนี้ถ้าพูดถึงในมุมของการโจมตีของมันบ้างครับผมการโจมตีของมันนะคือมันสามารถยิงแรงดันน้ำโจมตีศัตรูใต้น้ำได้เหมือนกับเทปโปโอเลยครับแล้วทีนี้ถ้ามันขึ้นไปบนบกปุ๊บมันก็สามารถใช้หนวดในการโจมตีเชิงกายภาพหรือบางครั้งมันก็จะพ่นควันพ่นหมึกหรือพ่นน้ำโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองครับก็เรียกว่าพลังในการยิงน้ำอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยแตกต่างกับของเทปโปโอเท่าไหร่นะแน่นอนว่าเป็นร่างวิวัฒนาการเนาะเออจุดนี้ก็ยังเป็นจุดเด่นที่ออกตันสามารถเอาไว้เล่นงานโปเกมอนบนบกได้นั่นเองครับคราวนี้นะครับผมจะพามาดู status ของเจ้าออกตันกันนะครับออกตันก็จะเป็นโปเกมอนที่มี status พลังโจมตีสองด้านสูงที่สุดนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าแล้วก็ค่าพลังป้องกันสองด้านอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับก็ดูไม่ค่อยถึกเลยเนาะแล้วก็ค่า speed ก็ต่ำๆนะครับอันนี้ก็เป็นโปเกมอนที่บ่งบอกได้ว่าพอเห็น status แบบนี้แล้วผมก็เลยไม่ค่อยสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมไม่ค่อยเห็นเจ้าออกตันตัวเนี้ยออกโลดแล่นไปสู่การต่อสู้ทางการสักเท่าไหร่เพราะมันดูเป็นโปเกมอนที่อาจจะโจมตีดีนะแต่ว่าป้องกันไม่ค่อยดีครับผมก็อาจจะโดนอีกฝ่ายหนึ่งสอยร่วงได้ก่อนครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโปเกมอนปลากระเบนปลาหมึกปลาว่ายน้ำนะครับเรียกว่าสารพัดปลาประมาณหนึ่งนะครับมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมอ่าซึ่งด้วยความที่ว่าไอ้สองตัวเลยนะครับที่เป็นร่างสองเนี้ยมันก็เป็นโปเกมอนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ทางการเท่าไหร่นักนะครับก็อยากจะชวนท่านผู้ชมคุยกันในแง่ของโปรไฟล์ของมันมากกว่าก็ได้ครับว่าเออท่านผู้ชมฟังโปรไฟล์มาแล้วรู้สึกเป็นยังไงรู้สึกชอบจุดไหนหรืออะไรยังไงนี้หรือถ้ามีท่านผู้ชมที่ยังอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นของมันนะครับก็สามารถมาเม้นเสริมได้นะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปเล่นอย่างนี้เราควรจะเอาไปเล่นในเชิงไหนกันดีครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ